สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแบรนด์นุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ
คนบ่เป็นเลย
อากาศร้อนมากค่ะ ยังไงนี่
เป็นแล้วมันยาก
มาดูสาวๆทำอะไรกันนะคะ
ย่ายังไม่เป็น
เอาจริงพวกเราก็ช่วยกันร้อยมาลัย
พอได้ก็ไปช่วยแล้ว
ได้สักพักแล้วเนาะ แต่ว่าลืมทำคลิปนะคะ
ช่างดี
ลืมทำคลิป
ไม่ต้องข้างหรอกแม่เบ้นก็ได้เหมือนกัน
โอ้ยแม่เบนยังจำท่าง่ายเร็วมาก รอพอแป๊บอ่ะ
มันมีอยู่สี่ท่า
บาสโลปค่ะ บาสโลป
สี่ท่าแดดหนู
ย่าได้ยัง
บาสโลยังไม่ได้เลยย่ายังไม่ได้ย่า
ปัญหาหรอก
กำลังถามกันนะคะ
ยัง เมื่อกี้ว่าจะซ้อมกับแม่ออฟไปจัดทำมาเบงให้เขาซะจัดดอกไม้
อืม
เออแล้วเพื่อนไปใส่นะถามมา
ให้เขาซะ
แต่ยังไงนะทีเนี้ย
ดิ
เพิ่นไป
ขอเมาแม่ออฟหน่อยไปไหน
เพิ่นไปธนาคาร
ซื้อของ
ว่าจะขอซ้อมน้ำแน่กา
ไปซื้อของ
เอาใครเป็นแล้วนุกกี้เป็นหรือยัง
วันนี้แปลว่า มื้อเย็นวันนี้สาวๆเราอยู่ตรงนี้นะห้ามทุกคนกลับบ้านก่อน
ใส่กี่ลูกใส่3 ลูกเหรอ
ซ้อมก่อนบอก
ใช่
จะกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
กลับไปนอนก่อน
เราต้องซ้อมก่อน
ไปซ้อมที่โน่นมันกว่าเด้อ
ซ้อมที่ไหน
เขาอะ
ถ้าเกิดไปซ้อมกับไอ้กลุ่มชาวบ้านนะคือเป็นเร็วค่ะเพราะว่า
เป็นเร็วนะ
เพื่อนช่วยเราเลยแต่ละคนว่าแบบนี้แบบนี้
เออ
เมื่อวานนี้เขายังจับสายปาน
แล้วไปเร็วมาก ใช่ค่ะ
เอาตัวต่อตัวเลย
แสดงว่าสาวปานนี่ได้แล้วเนาะเป็นเก่ง
สายปาน
ไม่ได้สาปานว่าอยู่เมื่อเช้านี่ว่าไม่เป็นไม่ได้
ยังไม่ได้อยู่ว่ะ
อืม
สาวปานต้องทำกันบ้านแล้ว
ใช่
สาวปันต้องทำกันบ้านหนัก
อ่า
ใช่
เขาบอกว่าเขาถ่ายได้ค่อยแต่ว่าค่อยไม่ได้
อ่ะ
ทำปลาสโลปนะ
เอาไหม
ชาวบ้านกลับกันหมดแล้วอะ
ใหม่เอาดีๆนะ
เขาก็ยังบอกอ่ะ
เอาเลยแม่เบน
ติวเข้มสาวปานอยู่คนเดียว
โอ้ยถ้าถึงวันนั้นเนาะก็คงจะสวยเนาะ ปากแปะเจ้าก็ไปนอนไกลๆเนี่ยนะ โอ้ไปนอนมองเย็นๆงามๆเลย
ฝั่งนู้นก็ลำไปฝั่งนี้ก็ร้อยไป
อันนี้ก็ซ้อมไปด้วย
ฝั่งนี้ก็ซ้อม
เอ้า
มันต้องมาตรงนี้
บะไปเลย เดี๋ยวขึ้นทรายหมดเนาะ ตลอด
หนึ่ง สองขึ้นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เดินตีมา
ข้างสองสามสี่ม้วนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ขา ไปตีขามา
หนึ่ง
เวลาเด็กก็ได้
ได้แล้ว
สี่
ขาขึ้น
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
มือไปเลย แต่ถ้าไปซ้อมแล้วเขาจะติดเด้อ
หนึ่งสองสามสี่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 
หันไปหันมา
ซ้อมบาสลบกันนะคะ
ขึ้น หนึ่ง ขึ้น สองไปสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ข้างหนึ่งสองสามสี่หมุนหนึ่งสอง
ข้าง โอโต้
สามสี่หนึ่งสองสามสี่รอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไปพี่เบส
เบนเบนเบนลุกแม่เอ็ดแม่
หนึ่ง
เบนไม่อยู่ว่ะ
สองไปหนึ่งสองสามสี่ลงหนึ่งสองสามสี่ตั้งค้าง ตึ๊บม้วน ใช
โมด่ต้องโมด
ตึ๊บอีกรอบหนึ่ง มันจะสองรอบรอบหนึ่งค่ะ ไปขึ้นบนอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง ตึ๊ด สอง ประมาณนี้ค่ะทุกคน
อันที่บนย่างนี่แหละมันเจ็บหัวมันย่าง
มันได้ ได้ได้
โอ้ยป้าจะบ้านเป็นแล้ว
แอดลูกเอาอีกเอาอีกเพราะว่าเมื่อกี้
เป็นแล้วเหรอ
มันตกแล้วก็แอดไปตัด
อาหารให้หน่อยอาหารให้หน่อย
ได้ไหม ทำไมใช่ไหม ก่อนพักเที่ยงนะคะในวันนี้นะคะตอนนี้ก็ แม่แม่ก็กำลังช่วยกันร้อยมาลัยนะคะก็
พอจะ
สว
จะมี แม่พี่นะคะป้าไทยบ้านนะคะเด็กหญิงดาด้านะคะโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ
คุณยาย
<laughs> นะคะ
รายงานตัวหน่อยค่ะใช่ไหม
แม่เบ้นนะคะนี่แม่น้องเบ้นนะคะแล้วก็
ค่ะโอ้ยมันได้5 นาทีโทรศัพท์คนมาคู่ห้อนเนี่ย
คุณย่าชินะคะ
โมไหวแล้ว
จ้า
แต่ว่านี่คือเราร้อยกันจะเสร็จหมดแล้วนะคะเหลือแค่
ไม่ได้แล้วเครื่องก็บ่ไหวแล้ว
กำลังชุมนุมกันว่าจะกินข้าวเที่ยงกับอะไรดี
ใช่
สงสัยจะไม่พ้นเมนู
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮงพี่น้องเอ้ย
ทอดไข่ เดี๋ยวไปส่ง BM โอนนะคะ
เมนูไข่ เป็นหลัก
อ้าวน้องบีเอ็ม
ใช่ BM จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
ไม่ได้ มันร้อน
คิดถึงลูกไหมคะเนี่ย ถ้าแบบ
โอ้ยอย่าให้พูดเลย ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
พูดไม่ได้เนาะไม่ได้
<laughs> ไม่พูดดีกว่ามันไอ้นี่เนาะ
คิดถึงแบบ
เลือกเรา
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องแบบ
ใช่
ทุกครอบครัวทุกคนก็เหมือนกับต้อง
ย่าอยู่นี่เราไม่ไปเพื่อนนะ
มาทำงานนะคะ
ปล่อยกระเป๋า
นี่คือไข่ก็เพิ่งมาส่งนะคะ
เดี๋ยว
มีน้ำมีไข่
ไปก็ไปแล้วแล้วค่ะก็ถ้าเด็กมึก
เย็น
ประมาณนี้
ไปกินข้าวแล้วเอาไปเลย
ก็ซ้อมรำกันไปด้วยค่ะอากาศร้อนมาก
ใครจะอยู่หน้าเลยหน้าบ้าน
เอาภาษาเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุก
เดี๋ยวเรา
ที่เรากระป๋องอะนะฮะ
ท่าน
กินข้าวเสร็จแล้วไม่มีอะไรเรามาซ้อมรำกันเนาะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
เพื่อให้มันเป๊ะ
นันนุก็จะไปกินข้าว เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวซ้อมรำกัน
ๆค่ะ
ใช่
ค่ะ ซ้อมรำกัน
เพราะว่ามาลัยเราก็
ท่านั้นแหละ
ที่เรากระป๋อง
เสร็จแล้ว
มาลัยเสร็จแล้ว อันนี้คือไข่ก็มาส่งแล้วนะคะ ไข่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ FC ทุกท่านฝากชมคลิปให้
จ้า
ทีมสวทุกคนด้วยนะคะ
สงสารสวในเด้อ
นั่นไง
มันแดด
<laughs> ประมาณนี้นะคะ อากาศก็ร้อนนะ FC นี่ภาษาก็ standby นะคะ ที่เคาน์เตอร์เนาะ แล้วก็บาริสต้าของเราก็ พร้อมที่จะเป็นมือชงนะคะ อากาศร้อนมากๆค่ะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ให้ดูบรรยากาศในช่วงเที่ยงนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวหากับข้าวทานก่อนนะคะ ทุกท่าน ฝากทีพีสกินทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่ม ซีบัคทอนพาร์ทเบต้ากูแคนดีพีคอฟฟี่ดีพีโกโก้ ส้มปู่ปาริจิตค่ะ ที่และแอปทีพีสกินออฟฟิเชียลนะคะ แล้วก็ขอให้ลุงพลป้าแตนคณะเดินทางนะคะ เดินทางกลับมาที่โคกหนองนาโดยปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ